ร่วมสนับสนุนโดย Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 ครีมทาฟ้าเมลมี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-979-5115 อินดี้หนุ่มมากความสามารถ แม็ค วัชรพล ศิลปินจากสังกัดข้าวสารแลนด์ ล่าสุดขอเป็นพ่อค้าออนไลน์กับเขาบ้างค่ะ ว่าแต่ขายอะไรคะหนุ่มแม็ก
สวัสดีครับผมแม็ค วัชรพลข้าวสารแลนด์นะครับผมพี่ๆหลายๆคนสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้แม็กถึงได้มาเป็นพ่อค้าขายกล้วยนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ระบาดนะครับแล้วก็แม็กก็ไม่มีรายรับด้วยนะครับก็เลยว่างๆอยู่บ้านนะครับก็เลยอยากลงทุนนะครับผมลองหากล้วยนะครับผมมาขายนะครับออนไลน์นะครับก็1ห่อ50 บาทรวมส่งนะครับ3ห่อ139 บาทรวมส่งนะครับรสชาติกล้วยนะครับก็หวานๆมันๆกรอบๆนะครับผมชื่อแบรนด์ว่า กล้วยทอดต้าวแม็คนะครับผมกล้วยนี้แม็กรับมาอีกทอดหนึ่งนะครับผมรับมาจากพี่ที่รู้จักอีกนะครับก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ขายออนไลน์นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆ FC แฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมแล้วก็ยังไงแม็กก็ ฝากด้วยนะผมอย่าลืมอุดหนุนแม็กด้วยนะครับผมกับกล้วยทอดต้าวแม็คนะครับขอบคุณครับ
ไปค่ะ ฝากขนาดนี้ FC ไม่อุดหนุนไม่ได้แล้วนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย